โอ้โหศรีริต้าอวดหุ่นหลังคลอดได้ 5 เดือน เป๊ะอะไรเบอร์นั้น คลอดลูกชายคนแรกไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2564 สำหรับซินเดอเรลล่าของเมืองไทย อย่างริต้าศรีริต้าเจนเซ่นภรรยาคนสวยของนักธุรกิจหมื่นล้านกรณรงค์เดชสำหรับน้องกวินตอนนี้อายุ 5 เดือนแล้ว ก็เรียกได้ว่าน่ารักน่าชังสุดๆ แถมยังมีพัฒนาการสมวัยเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับ ไม่ว่าแม่ริต้าจะโพสต์ภาพ หรือโพสต์คลิป ก็จะสามารถเรียกยอดไลค์กดแชร์ถล่มทลายเลยล่ะค่ะ โดยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ริต้า เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่ในเสื้อกล้ามครึ่งตัว เผยให้เห็นหุ่นหลังคลอดแบบชัดๆ ต้องบอกเลยว่าซิกแพคแม่มาเต็มหุ่นเป๊ะสุดๆเลยล่ะค่ะ และหลังจากที่โพสต์นี้ลงไปแล้ว ต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบ อย่างเช่นแม่แอฟทักษอร เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยมากค่ะ พร้อมอีโมจิคอนหัวใจ เนยโชติกาเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยมากค่ะแม่ และหญิงรัฐาเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษว่า beautiful ขอขอบคุณภาพ IG ศรีริต้าเจนเซ่นภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ